สวัสดีค่ะบักสภาพมือสองค่ะ
สวัสดีค่ะ บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
แอลค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกงยีนสกินนี่ผู้หญิงนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต
ค่ะ
เอส ซี ค่ะ สี่สิบห้าโล
ค่ะ
ราคา หกพันห้าร้อย บาท จำนวนตัวเป็นงานร้อยตัวบวกลบนะคะลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อตัวประมาณการ
ค่ะ
หกสิบห้า บาทค่ะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าสวัสดีพร้อมกันเอาซะเลย
อ่ะ
ลืมแอนหลง
ลืมลืมสคริปต์
อ่าลูกค้าจ๋าเป็นหมวดกางเกงยีนสกินนี่ค่ะลูกค้าจ๋าใส่แล้วเข้ารูปค่ะลูกค้าจ๋าใส่แล้วสวยนะใส่แล้วสง่า
ค่ะ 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 อ่า
อ่าเป็นกางเกงใส่แล้วเข้ารูปเข้าทรงค่ะลูกค้าจ๋าเป็นหมวดกางเกงสกินนี่เอาง่ายๆ
จ้า ใช่ค่ะ
ถ้าเราเปรียบก็เปรียบว่าเข้ารูปเข้าทรง
จ้า
อ่าแล้วก็เป็น free size ก็ว่าได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าเอาลูกค้าจ๋าหมวดนี้ห่างหายไปนานแล้ว
ค่ะ
วันนี้เรากลับมารีวิวให้ลูกค้าได้เห็นอีกครั้ง ลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงยีนสกินนี่
ค่ะ
ลูกค้าบางท่านบอกว่าสกินนี่แบบไหน สกินนี่คือผ้ายีนยืดค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นเนื้อผ้ายีนยืดนะคะ
ค่ะ
สามารถยืดได้ตามเรียกได้ว่าทรงเราเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ตามสรีระของเราก็ว่าได้
อ่ะ
ลูกค้าจากกระสอบนี้ในราคา
ใช่ค่ะ
หกพันห้าร้อย บาทค่ะ
ค่ะ
อ่า หกพันห้าร้อย บาทแล้วทรงขาเขานะ ต้องแจ้งลูกค้าเลยว่าทรงขาส่วนมากเป็นขาเดฟค่ะ
ค่ะ จ้า
กระบอกเล็กๆค่ะลูกค้าจ๋าเอาง่ายๆขาตะเกียบใส่แล้วไม่เชยใส่แล้วไม่เอาใส่แล้วทันสมัยใส่แล้วเท่ใส่แล้วรวยใส่แล้วสวย
จ้า ค่ะ อ่า
ใส่ใส่เถอะค่ะลูกค้าจ๋าใส่ได้เลยนะคะ
จ้า ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋า
สวัสดีลูกค้าที่ทักทายเข้ามานะคะ สวัสดีพี่ออนอุมาค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ออนุมานะคะอ่ะลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลย ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะหมวดนี้เป็นกางเกงยีนสกินนี่
ค่ะ ค่ะ
แต่เรื่องโทนสีลูกค้าจ๋าต้องขออนุญาตค้ามานะ
อ่า
อ่าเป็นเนื้อยีนแต่ว่าคะโทนสีค่ะลูกค้าจ๋าโทนสีดำสีเทาสีลายลายสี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 มีมาหมดค่ะลูกค้าจ๋าแต่ยังคงราคาเท่ากัน
จ้า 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 จ้า
ได้คุณภาพเกรดเอเน้นย้ำอีกรอบเรื่องทรงขาส่วนมากจะเป็นขาตะเกียบขาเดฟผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงใส่ดีราคาก็คุ้มได้คุณภาพเกรด
ค่ะ ค่ะ
เอ ด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลย ลูกค้าจ๋าถ้าเป็นโทนสีแบบว่าสีดำก็คือสามารถใส่ทำงานได้
ค่ะ
หรือจะเป็นสียีนเข้มๆก็สามารถใส่ทำงานได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าใส่เล่นใส่เที่ยวใส่ทำงานใส่ออกงงออกงานได้หมดเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วเป็นกางเกงที่ไม่มีวันตกเทรน
ค่ะ
แล้วบางตัวไม่เสียหายไม่เปื้อนดำไม่ชำรุดขายได้เลยจ้า
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ขายได้เลยจ้า
จ้า
Uniqlo เยอะมากค่ะ
ค่ะ
Uniqlo เยอะมากค่ะ
ค่ะ
Uniqlo เยอะจริงค่ะ
ป้า
Uniqlo เยอะจริงๆนะคะ
อ่าใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจะแนะนำนะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ลูกค้าจะชอบกระสอบนี้ เอฟ ได้เลย อยากลุ้นเองอยากเปิดเอง เรามีกระสอบใหม่พร้อมจัดส่งนะคะ ลูกค้าจ๋าคุณภาพเกรด A ราคา หกพัน ห้าร้อย บาทเท่ากันนะคะ เป็นงานแพ็คร้อยตัวบวกลบเหมือนกันจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจะเอาง่ายๆคุณภาพเราคุ้มมากค่ะ
ค่ะ จ้า
บอกได้คำเดียว ยิ่งเป็นหมวดนี้ค่ะลูกค้าจ๋าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะ
ค่ะ ค่ะ
เหลือไม่เยอะพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่อยากได้ทรงขาเดฟเยอะๆทรงขาเดฟเยอะๆกระบอกเล็กเยอะๆต้อง
ค่ะ จ้า
เอฟ กระสอบนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
หรือจะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้
ได้ค่ะ
ทรงขาไม่ต่างกัน
จ้า
รูปแบบไม่ต่างกัน
จ้า
สไตล์ไม่ต่างกัน
จ้า
แต่อาจจะแตกต่างกันที่เรื่องสีเล็กๆน้อยๆนะค่ะ
ใช ค่ะลูกค้าจ๋าบางกระสอบสีเข้มเยอะ บางกระสอบเป็นโทนสีสันแบบว่าเป็นยีนสีอื่นมาเยอะนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเน้นเป็นเนื้อผ้ายีนนะคะ เป็นกางเกงยีนสกินนี่นะคะ ลูกค้าจ๋าป้าแต่สวยอ่ะ
บางตัวไม่ต้องซัก
จ้า
บางตัวไม่ต้องรีดบางตัวไม่ต้องทำอะไรเลย
ค่ะ ค่ะ
ได้ไปหนึ่งกระสอบสะบัดสะบัดขึ้นไม้แขวนขายได้เลย
ขายได้เลย
ขายได้เลย
จ้า
บอกได้คำเดียวขายเถอะจ้า
ค่ะ
เอฟ เถอะจ้าลูกค้าจ๋าเอฟ
จ้า
ได้เลยจ้าลูกค้าจ๋าคุณภาพเกรด
ค่ะ
เอ ราคา หกพันห้าร้อย บาทจ้า
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อตัว หกสิบห้า บาท ลูกค้าจ๋าหกสิบห้า บาทขาย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หกสิบห้า บาทขาย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ขาย สองร้อยห้าสิบ บางตัวเป็นแบรนด์ยี่ห้อ ลูกค้าสามารถอัพทำราคาได้นะคะ
แต่ว่าส่วนมากที่เราเจอจะเป็นของ จี ยู
จ้า
แล้วก็เป็นของ Uniqlo
จ้า
Uniqlo ก็จะแบบว่าเยอะๆนิดนึงนะลูกค้าจ๋าสำหรับแบบนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจะอันแนะนำนะคะ ลูกค้าจะชอบกระสอบนี้ เอฟ ได้เลยนะคะ ลูกค้าจะได้ตามรีวิวนี้เลยนะคะ
แต่ว่าได้จริงนะ
อา Uniqlo
รูปทรงรูปแบบสไตล์ได้หมดเลยขายของผู้หญิงอยู่แล้ว
ค่ะ
หรือจะซื้อไปใส่เองกับลูกค้าจ๋า
จ้า
อ่าใส่ทำงานอยู่แล้วซื้อไปใส่เองซื้อไปหารกันใส่ก็ได้
ค่ะ
ช่วงนี้บรรยากาศเย็นๆค่ะลูกค้าจ๋าขายแหล่งท่องเที่ยวอ่าเหนือบ้าง
จ้า ได้
อีสานดีค่ะลูกค้าจ๋าเพราะว่าประเทศเปิดแล้วแหล่งท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะ
ได้ค่ะ จ้า จ้า
สามารถขายในแหล่งท่องเที่ยวก็ได้นะลูกค้าค่ะยิ่งเป็นผ้ามือสองของทางบริษัทบัคนะอ่าต้นทุนสุดคุ้ม
ใช่ค่ะ ค่ะ
ราคาประหยัดจะขายตลาดอะไรก็ขายได้ตลาดบนตลาดล่างขายตลาดสดตลาดหน้าวัดตลาดเช้าเย็นตลาดตีสามตีสี่ตลาดหกโมงเช้าตลาดตีสองตีสามตีสี่ตีห้าตีหกตีเจ็ดตีแปดตีเก้าขายไปเถอะลูกค้าจ๋า
จ้า ได้ค่ะ อ่ะ บอต้องนอน
บ่ต้องนอน
บอต้องนอนนะคะ
บ่ต้องนอนอยู่บ้านอยู่บ้าน
อยู่บ้านก็ขายได
อ่ะอยู่บ้าน้ก็ขายได้ยิ่งเป็นช่วงนี้ลูกค้าจ๋าทางภาคอีสานอากาศเย็นๆเหนือกันลูกค้าจ๋าไลฟ์สดขาย
จ้า ค่ะ ได้
อยู่บ้านก็ขายได
ใช้่
ไม่ต้องไปเก็บผ้าตากฝนตากแดดตากลม
ค่ะ จ้า ค่ะ
ลูกค้าจ๋าอยู่ที่ไหนก็ขายได้
ใช่ค่ะ
อ่าเลี้ยงเป็ดอยู่ดีๆไลฟ์สดขายยังได้
ได้เลยค่ะ
อ่าลูกค้าจ๋าอะไรนะเกี่ยวเข่า พี่ดินไลฟ์สดขายก็ยังได้
จ้ะ ใช
จะอ่ยู่แห่งหนไหนก็ขายผ้ากับทางบริษัทบัคได้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าตอนนี้หนูไม่ได้ฟังพี่แอลเลยไม่รู้พี่แอลพูดอะไร
ยังไงคะ
หนูได้ยินแต่เสียงนกค่ะแจ๊กแจ๊กแจ๊ก
เออเอาไหมเอาไหมเอาไหม
หนูไม่รู้ว่าพี่แอลพูดอะไรค่ะ
เอาไหม ใครอยากกินต้มนก
ใครอยากกินลาบนก
เออใจดำมากนะเรานี่ละใจดำมาก
โอ้ ยนะเหมือนเขารู้เวลาเนาะเขาก็มารีวิวพร้อมกันกับเรานะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้คือธรรมชาติธรรมชาติสร้างนกกับเรามาแข่งกัน
ธรรมชาติมาก <laughs>
ธรรมชาติมาก
ธรรมชาติมาก
อ่ะไปต่อค่ะเราต้องพูดให้เสียงดังเราต้องเก่งกว่านกนกตัวนิดเดียวเราต้องเก่งกว่านกแน่นะคะ
โอ้ ไม่สู้ค่ะ
ไม่สู้นะคะ
อ่าลูกค้าจ๋าฝากด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับสินค้าหมวดนี้นะคะ แล้วก็ลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ เราแจ้งทุกไลฟ์เราแจ้งทุกคลิปนะคะ เรื่องวันหยุดของบัคเรานะคะลูกค้าจ๋าปีใหม่นี้หยุดสองวันนะ
ค่ะ
หยุดวันที่สามสิบเอ็ดธันวากับวันที่หนึ่งมกรานะคะ ลูกค้าจ๋าหยุดสองวันนะคะ
ใช่ค่ะ
นอกนั้นบริษัทเปิดทำการปกติ ลูกค้าสามารถเข้ามาซื้อสินค้าที่หน้างานได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอุ้ยซาร่าสามตัวนี้เหมือนกัน
ยังไงคะ
น่าจะคนเดียวกันเนาะน่าจะคนเดียวกันแต่ว่าอันนี้ก็ซาร่าแต่น่าจะคนเดียวกันใช้นะลูกค้าจ๋าดูขาหรือถ้าอีกแบบหนึ่งก็น่าจะเป็นมือหนึ่งโลห้างนะคะอันนี้สามตัวซาร่าหมดนะ
จ้ะ อ่ะ
อันนี้ค่ะขาเข้ามาเหมือนกันเลยไม่ใช่โดนตัดนะลูกค้าจ๋าน่าจะเป็นคล้ายๆกับโลจากตามห้าง
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ซาร่าซาร่าซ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 าร่าลูกค้าจ๋าซาร่าสามตัวรวด อายุหัวหลอกกันเวลามาน้ำกันเนี่ยมาน้ำกันเนี่ย
โอ้โห เอาหนูมาคนละทางกับพี่แอล
อ่ะไปต่อไปต่อค่ะ
อ่าลูกค้าจ๋ามาต่อค่ะสำหรับกางเกงยีนสกินนี่ของเรานะคะ ลูกค้าจ๋าหมวดนี้นะคะสำหรับใครที่ขายงานผู้หญิงอยู่แล้ว ลูกค้าจ๋าแนะนำกางเกงนี้ตัวนี้เพิ่มเติมนะคะ
ใช่ค่ะ
สุดคุ้มมาก
ป้าดแบน
แบรนด์เยอะมาก
ป้าดแบนเยอะจริง
แบรนด์เยอะจริงค่ะ
แบนเยอะมาก
คือเจอไปทั้ง Uniqlo ทั้ง จี ยู ทั้ง Forever ทั้ง Zara โอนาวีโอแบรนด์หลากหลายมากนะคะลูกค้าจ๋า
จ้ะ เยอะเยอะค่ะ โอโนโอโนวีจะเยอะๆหน่อย
จ้ะ Uniqlo ก็มา
Uniqlo Gap ก็ยังมา
ค่ะ
ซาร่าก็ใช่ย่อย
จ้ะ
ว่าซาร่าดีก็แพ้อะไรนะแจ๊บ
อ่ะ Uniqlo
แจ๊บก็จะดีๆหน่อยก็ Uniqlo เยอะ ไม่
สรุปแล้ว
ไม่รู้ว่าเราเราจะเลือกอะไรอะแต่เรารู้ว่า
อ่ะ
Uniqlo เยอะมากแล้วก็ซาร่ามาที่สอง
จ้ะ
อ่ะถ้าให้กาคะแนนนะ Uniqlo ชนะไปเถอะค่ะ
กาคะแนน
Uniqlo ชนะเถอะค่ะ
อ่ามีเบอร์หนึ่งมีเบอร์สองด้วยนะคะ
อ่ะใช่ ค่ะ ให้ Uniqlo ชนะ
ถ้า Uniqlo ชนะ
แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นของซาร่า
อ่ะ
นะนะคะค่ะต่ออันดับต่อไปก็น่าจะเป็น Gap
โอ้
อันดับต่อไปนิดๆหน่อยๆก็จะเป็นของ เอช แอนด์ เอ็ม นะคะลูกค้าค่ะเอาทั้งหมดทั้งมวลนี้แบรนด์เยอะมาก
อ่ะ ใช
กระส่อบนี้แบรนด์เยอะมากนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าแต่สวยจริงนะ ลูกค้าจ๋าคุ้มมากนะคะสำหรับกางเกงยีนของเรานะคะ ลูกค้าจ๋าสุดคุ้มจริงๆนะคะ อ่ะลูกค้าจ๋าอันนี้เราก็รีวิวประมาณการคร่าวๆนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นประมาณนี้สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ หมวดนี้เป็นกางเกงยีนสกินนี่ผู้หญิงนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต เอส พี ค่ะ สี่สิบห้า โล ราคา หกพันห้าร้อย บาทจำนวนตัวแพ็คร้อยตัวบวกลบนะคะ ต้นทุนต่อตัวประมาณการ หกสิบห้า บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้หลากหลายช่องทาง มี ไลน์ มี Facebook มีเว็บไซต์ มีโทรสอบถาม มีหน้างาน มี YouTube อีกหนึ่งช่องทางคือ Instagram นะคะสำหรับหมวดนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ